โรคไข้เลือดออกว่ามีวิธีการป้องกันง่ายๆ
อืม
โดยใช้ สิ่งของที่มีอยู่ในบ้าน
อยู่ในครัว
ใช่ค่ะ ก็เป็นน้ำยาอเนกประสงค์ต่างๆ นั่นเองนะคะตั้งแต่ผงซักฟอก
ครับ
น้ำยาล้างจาน ผงสบู่เหลว แล้วก็ผงซักฟอกที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นอกจากนั้นนะคะก็มีแชมพูด้วย
อือฮึ ครับผม
ซึ่งวิธีการกำจัดยุงลายหรือว่าแมลงด้วยอาวุธพอเพียงประจำบ้านนะคะ
อืม
ที่ทาง กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พูดถึงนั่นก็คือ 1. ผงซักฟอกค่ะ สามารถโรยผงซักฟอกในภาชนะน้ำขังที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายได้
อืม
2 ก็คือการใช้การฉีดพ่นนะคะ ด้วยการผสมน้ำยาล้างจาน 1 ช้อนชากับน้ำเปล่า 1 ลิตรนะคะ ใช้กระบอกฉีดพ่นต่อเนื่องไปที่กลุ่มยุงนะคะและจะบอกว่าเทคนิคในส่วนนี้นะคะ
ครับ
ห้ามเขย่าเป็นฟองเป็นอันขาดค่ะ เพราะว่าจะทำให้ผลในการใช้เนี่ยลดลงด้วยค่ะ
อืม
และวิธีที่
ครับผม
3 นั่นก็คือวิธีการกาลักน้ำนะคะ โดยการใช้สายยางยาวเท่ากันนะคะ ใช้สายยางยาว 2 เท่าของความสูงของภาชนะ
อืม
แล้วก็นำไปกรอกน้ำให้เต็มทั้ง2สายนะคะ แล้วก็ใช้มือหมุนกวนน้ำประมาณ 2-3 รอบ จนลูกน้ำหรือว่าตัวที่เป็นตัวหัวโม่งนะคะ มารวมตัวกันตรงกึ่งกลางภาชนะ แล้วก็ใช้สายยางเพื่อดูด บรรดาลูกน้ำยุงลายออกจากภาชนะนั่นเอง และ
อืม
วิธีสุดท้ายค่ะ เด็กๆอาจจะชอบนะคะ วิธีนี้เขาบอกว่าเป็นวิธีการ โฉบจับด้วยวิธีการฉีดน้ำยาล้างจานเล็กน้อยลงบนพื้นจานพลาสติกนะคะ
อืม
และสามารถโฉบยุงที่บินวนไปมาใกล้ๆตัวเรานั่นเอง
อ๋อ
วิธีนี้เด็กๆน้องๆอาจจะชอบ
ทำยังไงครับ
หรือว่าอาจจะลักไก่ใช้ พัดเราเคยได้รับพัดแบบว่าของที่ระลึกเป็นจานพลาสติกอะค่ะ
คือสมมุติว่าอันนี้เป็นจาน อ๋อ
เวลาใช้
อ๋อ
แล้วก็เราก็ทาน้ำยาล้างจานแล้วก็ปกติเวลาตอนเย็นๆจะมียุงตัวใหญ่ๆบินรอบตัวเรา
พอยุงมาปุ๊บแล้วก็ติดที่จานเลย
ใช่ใช้จานพัดไปพัดไป
อ๋อ ครับผม